เราจะคัดก่อน โหนี่ร้านเยอะเลยนะพี่เนาะ
ก็มีบางองค์มีบางองค์ที่ที่ที่นั่นอ่ะ
หน้าสวย อืม คือสวยมากอ่ะแต่
มันจะมีมีสวยอยู่ประมาณสี่ห้าองค์ได้
นี่
ดูอยู่ไลฟ์สดก็ยังดูอยู่
อืม
เพลินๆเลย
ใช่คืออย่างนี้ว่าเราก็เห็นเนี่ยผมถึงถามพ่อเนี่ยว่าใช่ว่าผมว่านะถ้าใช่นะเพราะมันไม่ใช่ดินอันนี้ผมดูในมุมมัน
นี่ครับทุกคนครับอ่าวันนี้นะฮะได้เช่านะฮะพระพุทธน้อยคุณแม่ปีหนึ่งหนึ่งนะครับวัดอาวุธวิกสิตารามเนี่ยประมาณสิบเอ็ดองค์นะครับเป็นเนื้อดินกับเนื้อผงนะครับแล้วก็วันนี้มีโอกาสได้เช่านี่ด้วยนี่เลยครับเหรียญพระศรีวิสารโสพลครับท่านเจ้าวาดวัดอาวุธวิกสิตารามตั้งแต่รุ่นแรกรุ่นสามมาแล้วก็รุ่นสี่รุ่นสองยังไม่มีนะครับไว้เก็บเป็นให้ทุกคนได้ศึกษากันนะครับใครที่อยากจะเช่าวัตถุมงคลนะครับของคุณแม่บุญเรือนหรืออยากจะปล่อยเช่าก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับที่แอดฟอร์ดสามบางแปดแปดครับขอยินดีรับเช่าพระเครื่องคุณแม่บุญเรือนทุกๆรุ่นครับขอบคุณครับ